อาร์เซนอล เปิดตัวเลอันโดร ทรอสซาร์ดอย่างเป็นทางการ อาร์เซนอลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ระเปิดตัวนักเตะใหม่อย่างเลอันโดร ทรอสซาร์ดมาร่วมทีมจากไบรตันอย่างเป็นทางการ หลังจากมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าดาวเตะทีมชาติเบลเยียมที่กำลังจะหมดสัญญาในทีมเอเม็กซ์สเตเดียมและต้องการจะย้ายออกจากทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ ซึ่งก็เป็นปืนใหญ่ที่เดินหน้าเจรจาปาดหน้าคู่แข่งอีกหลายๆ ทีมคว้าตัวมาเสริมทัพได้ในที่สุด ค่าตัวของแข้งวัย 28 ปีรายนี้จะอยู่ที่ 27 ล้านปอนด์รวมโบนัส และจะเซ็นสัญญาในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมเป็นเวลา 4 ปีครึ่ง โดยจะสวมใส่เสื้อหมายเลข 19 ให้กับทีมในฤดูกาลนี้ แถมยังลงทะเบียนทันและอาจมีส่วนร่วมในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสุดสัปดาห์นี้ มิเกล อาร์เตต้ากุนซือทีมปืนใหญ่กล่าวว่า เราทำงานอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้ตัวทรอสซาร์มาร่วมทีม เขาเป็นนักเตะที่ครบเครื่อง มีความสามารถสูง เล่นบอลฉลาด และมีประสบการณ์มาทั้งในลีกรวมถึงระดับทีมชาติ เขาจะเติมเต็มความแข็งแกร่งให้กับเราได้ในช่วงที่เหลือของฤดูกาล เราทุกคนยินดีต้อนรับเขาเข้าสู่ทีม